สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผม i Bom Studio รายงานตัวครับ หยิบยกเรื่องผีมาหลายผีละ ทีนี้ผมมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์วิชาอาคมบ้างครับ สิ่งเนี้ยผมจะพูดถึงก็มีคนพูดถึงเยอะแล้วแหละ เสือสมิงนั่นแหละ เสือสมิงเนี่ยมาจากคนที่มีหลายประเภทด้วยกันค่ะ พูดอย่างนี้ เสือสมิงมาจากหลายประเภทนะ เอาพวกท่านคงรู้แหละ เสือสมิงที่เกิดมาจากเสือที่มันกินคนแล้วมันกลายเป็นสมิง เสือสมิงที่เกิดมาด้วยตัวของมันเองเป็นเสือสมิงเนี่ยคือโอปปติกะ เสือสมิงที่เกิดจากคนที่เล่นของและผิดของอ่ะกลายเป็นเสือสมิง อ่าผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะ ไปไวอ่ะ คือพูดง่ายๆก็คือไปไวทุกคนรู้ ทุกคนรู้ว่าเสือสมิงมาจากอะไรบ้าง แต่ทางเหนือบ้านผมเนี่ย เสือสมิงเนี่ยเขาเรียกว่าเสือเย็นนะ เสือเย็นก็คือคนที่เล่นของเล่นวิชาอาคมเนี่ย ร้อนวิชานี่แหละ แล้วผิดครูผิดคลำนี่แหละ แล้วดันใช้วิชาเสือสมิงเสือเนี่ย แต่ดันไปทำผิดก็คือไปฆ่าคนฆ่าสัตว์ฆ่าสิ่งมีชีวิต ก็เลยกลายเป็นเสือกับร่างกายเป็นคนไม่ได้ แล้วทีนี้ผมก็ลองมาคิดว่า เอ๊ ผมเคยได้ยินเรื่องเสือสมิงไหมนะในชีวิตผม เคยครับ อันนี้พ่อผมเล่าให้ฟังครับ พ่อผมเล่าให้ฟังว่าพ่อผมเป็นคนเชียงรายนะ ผมต้องบอกก่อนนะ พ่อผมเป็นคนเชียงรายและเชียงรายติดกับพม่า ทีเนี้ยสิ่งที่แกเล่าเนี่ย ถามว่าพ่อประสบกับตัวเองมาหรือเปล่าที่เล่าเรื่องเสือสมิงให้ผมฟังเนี่ย เสือกินคนเนี่ย ไม่ครับ แกก็ไปฟังจากนายจ้างแกอีกที เพราะว่าพ่อผมเนี่ย โดยลักษณะแล้วแกเนี่ยเป็นเด็กทั่วไปเด็กเตะๆเด็ก เด็ก ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเด็กไม่เอาทานอ่ะ เด็กแบบหาเช้ากินค่ำไปแบบไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไร เพราะว่าพ่อแม่แกมีตังค์มั้งแกบอกอย่างนั้น ทีนี้แกก็ไปรับจ้างอยู่แถวแม่สายครับ พอแกไปรับจ้างแถวแม่สายเนี่ยแกก็ไปกินเหล้าเตะๆธรรมดาของแกแล้วครับ แล้วแกก็ไม่ได้รับเรื่องนี้จากนายจ้างแกมาอีกที เพราะนายจ้างแกเนี่ยคงจะเป็นพรานเก่าหรือว่าเป็นอาชีพหาสัตว์ป่าหรือเข้าป่าอย่างเงี้ย เวลากินเหล้ากันก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องผีเนี่ย มีหนึ่งเรื่องเนี่ยที่เรื่องเสือสมิงเนี่ยที่พ่อผมเล่าให้ฟังผมพอจำได้นะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยเอาไว้ทีหลังแล้วผมเล่าให้ฟังแล้วกัน คืออย่างนี้ครับ นายจ้างแกเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ยครับเคยเข้าป่าไปล่าสัตว์ ก็ตามโป่งแหละ คือทำไมนายพรานถึงต้องไป เขาเรียกว่านั่งห้างที่โป่ง เพราะโป่งเนี่ยมันจะเป็นแร่ธาตุเป็นน้ำที่มันมารวมกันแล้วมันแห้งไป ทีนี้มันจะเอาสารอาหารทุกอย่างมารวมกันตรงนั้น สัตว์ทั้งหลายเนี่ยนอกจากกินพืชกิน หญ้ากินอะไรแล้วมันก็จะต้องมากินตัวเนี้ยเป็นวิตามินเสริมของมัน ไอสัตว์กินพืชนะทีนี้ไอสัตว์กินเนื้อก็คือเสือบ้างอะไรบ้างมันก็ตามมาใช่ไหม แม้แต่ช้างมันยังมาเลย ย้อนไปเมื่อถ้าพ่อผมเป็นหนุ่มอายุสิบเจ็ด สิบแปดอ่ะ โอ้ย้อนไปก็ราวๆห้าหกเจ็ดสิบปีเลยแล้วนายจ้างแกก็อายุเยอะก็ย้อนเข้าไปอีกเป็น โอ้เกือบร้อยมั้งถ้านับสมัยนี้ครับ ตอนนั้นก็ป่ามันอุดมสมบูรณ์นะยังไม่ได้ทำลายทำลายแบบตัดไม้ทำลายป่าให้เลี่ยนเกียน เสือสิงห์กระทิงแรดนี่มันอยู่ครบเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเนี้ยเสือเนี่ยก็มีอยู่ ทีเนี้ยแกเข้าป่าไปนะสองคน กับลูกมือลูกหาบแกที่เป็นชาวเขาละไม่รู้กะเหรี่ยงมูเซอร์อะไรละเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเรื่องเล่าจากพ่อผมมาอีกทีนึงแต่ก็รู้แน่ๆก็คือไปนั่งห้างยิงสัตว์กัน ทีเนี้ยมันก็เหมือนทำนองเดียวกันหมดนั่นแหละครับ ทำนองเดียวกันหมดก็คือการนั่งห้างเนี่ยเขารู้อยู่นะครับว่ากฎของมันเนี่ย ห้ามลงจากห้างนะถ้าแสงแดดหรือว่าพระอาทิตย์ไม่สว่าง แล้วห้ามผิดป่านะห้ามอุ้ยสารพัดเลยกฎป่าเนี่ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่ห้ามมันถ้ามาวิเคราะห์สมัยนี้นะครับห้ามฉี่ลงเพราะว่าสัตว์มันได้กลิ่นมันก็ไม่เข้า ห้าม ลงจากห้างตอนกลางคืนเพราะเราไม่รู้นะครับว่ามันมีสิ่งอะไรอันตรายรออยู่ข้างล่าง ทีนี้ ที่แกนั่งห้างกันอยู่ไปเนี่ย มันไม่ใช่สวนนะมันเป็นป่าทึบดงหนาเลยนะแล้วมันเป็นโป่งนะ เขาก็อยู่ต้นบนต้นไม้สูงเลยแหละประมาณสักนู่นแหละสิบเมตรได้ สามเมตรสองเมตรนี่ไม่ได้นะเขาบอกช้างมันยังถึงต้องเจ็ดแปดถึงสิบขึ้นครับผมแล้วก็การยิงปืนของแกนี่ต้องแม่นด้วยนะครับเพราะว่ามันระยะ สิบเมตรก็ถือว่า ไกลอยู่นะสำหรับผมแต่สำหรับเขาคงจะกระจิบกระจิบ คืออย่างนี้ครับ พอเขานั่งกันไปสักประมาณดึกๆแล้วเที่ยงคืนไม่เขาไม่มีนาฬิกาไงเขาไม่รู้ว่ามัน กี่โมงกี่ยามเขาละแต่ว่าวันนั้นคืนนั้นมันประจบเหมาะพระจันทร์นวลผ่องแสงจันทร์นวลผ่องมันส่องลงมาครับ มันทำให้เห็น สิ่งต่างๆรอบข้างต้นไม้ใบหญ้าเลียนลางครับ แต่สิ่งที่มันเดินเข้ามา มันค่อยๆเดินเข้ามานั้น มันปรากฏว่า เป็นเมียของ ลูกหาบแกครับ เป็นเมียที่ เขาเรียกว่าเป็นเมียของลูกหาบแกที่ เขาเรียกว่าท้องแก่ซะด้วยครับ มาบอกลูกหาบคนนั้นนะครับบอกว่าพี่ ลงมา ไปช่วยที่บ้านด้วยแม่ไม่สบายป่วยหนักให้ไปตอนนี้เลย ไอ้ตัวเจ้านายพ่อผมเนี่ยรู้แล้วว่ามันผิดธรรมชาติ เพราะว่าการเข้าป่าเนี่ยเป็นที่รู้กันนะครับว่า ไม่ให้ลูกเมีย ไม่ให้ใครก็ตามนะครับ ไปตามเพราะมันอันตราย ทางบ้านเขาก็รู้ดี ทางนี้เขาก็รู้ดีครับ ลูกหาบ กับเจ้านายพ่อผมก็มองหน้ากันนะครับ สิ่งที่ทำก็คือขึ้นลำปืนนะครับ แล้วมีนกนะครับ นกเขาเรียกนกเตือนภัยนกระวังภัยอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าให้ยิงตรงที่กลางจ้อง ยงยิงตรงที่กลางจ้อง เสียงมันนะ อ่า เสียงมันเป็นภาษาเหนือนะครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องกับจี้กลางจ้อง จี้กลางจ้อง สองคนนั้นก็ไม่ไม่รอช้าเลยครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วครับ เล็งไปที่วันนั้นฝนตกด้วย ผมลืมเล่ารายละเอียดตรงนี้ ฝนตกพรำๆครับ ถือร่มมา นกก็บอกว่ายิงกลางร่ม ยิงกลางร่มครับ จี้กลางจ้อง จี้กลางจ้อง เจ้านาย กับลูกหาบนะครับ ไม่รอช้านะครับ ตวัดปืนขึ้นบอกรอแป๊บนะแม่ ซัดเข้าไปตรงที่กลางจ้องไม่พลาดเลยครับ เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เห็นก็แทบไม่เชื่อเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นร่าง เสือตัวใหญ่เลยนะครับ โดเขาเรียกว่าอะไร ชักเกงเท้า ยืนเหยียดตรง หางเหยียดตรง ตัวตรงก็คือมันช็อกโดนยิงนั่นแหละ คือ พอพูดอย่างนี้แล้วสองคนนั้น คือถึงกับ พังงักไปคู่หนึ่งเหมือนกับผมบอดบอดไมค์เมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับผมดับไมค์เมื่อกี้เนี่ย คือแบบ เงียบอย่างนี้ไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็รอจนสว่างอะครับ ก็ช่วยกันแล่หนังเสือตัวนั้นไปขายก็ได้เงินมากินเหล้า คือ เรื่องเล่ามันอาจจะไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับแล้วเราไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเราไม่มีความชำนาญป่าเอาซะเลยเนี่ย เราไปเจอแบบนั้นแล้วเราหลงเชื่อลงจาก ลงจาก อ่าลูกคบหรือห้างที่เขาเรียกกันเนี่ยลงมาหามันเนี่ยคงเป็นเหยื่อโอชาของมันมันคงไม่ตลกละทีนี้พอสองคนเนี่ยเขาเจนป่าเขารู้แล้วว่ามันอะไรเนี่ยเขาก็เลยเอาตัวรอดมาได้นะครับ ซึ่ง พอพ่อผมเล่าจบแกก็กระโดกเหล้าแล้วก็ขอตัวไปนอน ผมก็เลยไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้ท่านต่ออีกละยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจบอมคุงแล้วก็ YouTube i Bom Studio ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผมจะได้มีกำลังใจเอาเรื่องราวที่ผมเคยผ่านประวัติที่ผมเคยมีมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับฝากขอบขอบคุณมากนะครับถ้าฟังมาจนถึงตอนนี้ครับขอบพระคุณครับ